สวัสดีครับสมาชิกและตอนนี้ก็กับ TanThames นะครับและวันนี้นะครับเราก็จะมาทำการเปิดกาชาคู่เทพกันนั่นเองครับแต่ก่อนเปิดกาชานะครับเดี๋ยวผมจะมาตอกดาวตกกันสักนิดหนึ่งนะแต่สำหรับใครนะครับที่ตั๋วกาชาหมดรูบี้หมดนะครับผมก็ขอแนะนำนะครับร้านเจน้ำการค้านะครับก็เป็นร้านรับเติมเกมที่จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็มีแพ็คต่างๆให้เลือกทั้งภายในเกม Line Rangers แล้วก็เกมอื่นๆที่ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนครับเจน้ำการค้านะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนนะครับลิงก์ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้ description เลยกดไปแล้วก็ไปทักหาเพจแล้วก็เติมแพ็คที่สมาชิกอยากได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้ description นะย้ำอีกครั้งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปทำการสุ่มอีเวนต์ดาวตกกันสักนิดหนึ่งนะซึ่ง บอกเลยเลยว่าถ้าได้หนึ่งลุงนะ ถ้าได้หนึ่งลุงนะคือของโคตรกากนะครับก็คือรางวัลที่สี่นั่นเองครับเดี๋ยวไปต่อกันเลยละกันนะเปาะ วู ได้ตั๋วกาชาสิบหกใบอันนี้คือเกลือนะอันนี้คือเกลือนะต้องต้องได้สิบใบเยอะๆนะอ่ะแล้วก็นี่นะรางวัลที่สี่ก็คือดาวลุงนะครับการันตีทุก ไอ ดี อยู่แล้วไม่ต้องดีใจไปไม่ต้องดีใจไม่ต้องดีใจไปนะสำหรับแพทนี้นะก็โอ้โหสงสัยมันอยากให้ผมวิ่งมั้งให้มาซะเยอะเลยอันนี้ให้มาซะน้อยเลยนะ ไอ ดี รองบึ้มบั้มมาก ไอ ดี รองผมบอกเลยว่า ไอ ดี รองผมบึ้มบั้มจัดนะหู ตั๋วกาชาก็ไม่ให้นะ อะไรมันจะเกลือขนาดนี้ผม ผมว่าทางเกมน่าจะมีปัญหากับ ไอ ดี หลักผมแหละมัน มันเกินไปมากอะ่ะ คือเกียร์ก็ไม่ได้อะไรและอันนี้สภาพนะครับยังไม่ให้อะไรอีกอะแต่ว่าถ้าทางเกมให้ตัวมาผมว่าผมให้อภัยได้นะแต่ผมพูดอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะไม่มาทุกทีเนี่ย เกมใกล้ปิดตัวลงแล้วมั้งสภาพนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูกันนิดนึงนะ หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองตัว สองร้อยสิบสาม ตั๋วกาชา สองร้อยสิบสาม ตั๋วกาชาเน้นกันอีกทีนะเดี๋ยวเปิดสักร้อยใบ เปิดสักร้อยใบจะได้เสียวบ้างหรือเปล่าไป อัญเชิญแดนน้ำแข็ง ฮะเมื่อกี้ผมอ่านอะไรสลับไปหรือเปล่าแดนผู้อัญเชิญน้ำแข็งนะเปิดมาโลแรกเจ็ดดาวอย่างนี้ ผมบอกเลยว่าค่ำคืนนี้อาจจะไม่ค่อยสวยมากสักเท่าไหร่ถ้าเกิดห้าสิบแรกมันยังเกลือเดี๋ยวน่าจะต้องไปทำการรีหน้าเกมกันสักนิดนึงนะเพื่อจะเป็นการล้างกระดานล้างโชคผมนะก็ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อนั่นเองไป สักนิดนึงนะห้าตั๋วสิบตั๋วโอ้โห ไม่ไหวว่ะกดเปี้ยง มูลหมูป่าโหเจ็ดรัวๆเลยว่ะสมาชิก เจ็ดรัวๆเลยกดเปี้ยงโอ้โห คืนนี้ผมน่าจะอิ่มแล้วนะรู้สึกว่าหมูจะเยอะเต็มไปหมดเลยนะ อะไรวะ ไอ ดี ไอ ดี หลักเดี๋ยวนี้ไม่เอาอะไรแล้วจริงๆนะ ไอ ดี หลักเดี๋ยวนี้ไม่เอาอะไรแล้วจริงๆจะขายก็ขายไม่ได้นะลายใช้งานอีกโอ้สภาพนะครับไป กดปึ้งโอ้โหแปดดาวมาแล้วตัวหนึ่งแปดดาวมาแล้วตัวหนึ่งไอ้สองตัวแล้วแต่มัน มาทำไมกดปึ้งกิโมโนนะยังไม่ออกนะเอาไปกันต่อไปกันต่อ มาผมหวังว่าใช้ชีวิตอยู่กับความหวังนะเกมเนี้ยสภาพนะโอ้โหสาวคีย์บอร์ด มันตั้งแต่ไหนแต่ไหนแล้วพี่ ถามจริง ขอตัวที่ใช้งานได้หน่อยนะคอมโบผมบอกเลยว่าหยุดเวลาของเดือนนี้โอ้โหผมเจอแล้วแบบแทบจะปวดเฮดนะ อะไรก็ไม่รู้หยุดนักหยุดหนาอยู่ได้หยุดแม่นจัดนะอ่ะไปกันต่อ เดี๋ยวถ้าเกิดโลนี้ไม่ได้ถ้าทางต้องไปรีเกมอีกสักรอบเดี๋ยวหาตัวอันต้าดีๆหน้าเข้าเกมนะตอนนี้ผมเข้ามาเป็นทางด้านของฟิตร่างธรรมดานะก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะอ่ะไปเปลี่ยนหน้าจอเกมกันสักพักหนึ่งนะครับและตอนนี้นะครับผมก็ได้รีหาหน้าเกมนะครับเป็นทางด้านของรูเดียสอันตรานะก็ตอนแรกก็ไม่อยากจะเป็นสายมูเท่าไหร่นะแต่ก็มันไม่ไหวจริงๆนะก็แบบไอเราก็กลัวเหมือนกันก็หาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนิดนึงแล้วกันก็เป็นรูเดียสอันต้านะแต่ถ้าเกิดผลเป็นยังไงก็รู้กันนะว่าเกมนี้มันก็คือเกมนี้นะ คือจะมูไม่มูนะมันก็มันก็ขึ้นอยู่กับอัลกอริทึมเกมมากกว่านะไปกันต่อเลยแล้วกันนะกดเปี้ยงเจมส์รถศึกเอ๊ะ เปิดมาเจ็ดดาวอยู่แล้วอะไรวะโอ้ไม่เสียวเลยนะไปกดปึ้ง เจสสิก้าคาร์บอยนะก็โอ้ย ถามจริงขอแบบเบิ่มเบิ่มหน่อยขอแบบเบิ่มเบิ่มหน่อยไป โอ้ เจ็ดครั้งปฏิหารนะที่พึ่งอีกหนึ่งอย่างของผม มันจะปาฏิหาริย์จริงหรือเปล่านะสำหรับ ไอ ดี หลักที่มันเกลือมากแบบ สุดจะทนนะผมต้องใช้คำนี้เลยดีกว่าว่าสุดจะทนแบบอยากเลิกเล่นนะพูดคำนี้ดีกว่านะโอ้ย โอ้ผมว่าผมน่าน่าจะได้ลาจากจากวงการเกมสักวันหนึ่งแน่เลยว่ะไป รถเข็นแอปเปิลโอ้โหสองร้อยใบ ถ้าไม่ออกนี่มันแบบเกินไปว่าไป โอบาว อีหยังวะ ไป จะทุ่มสุดตัวผมก็รู้สึกว่าแบบ ขี้เกียจหาใหม่นะโอ้ได้ไอ้นี่ซ้ำมาสองตัวแล้ว โอ้โหมันมีคนได้มันก็ต้องมีคนเจ็บอะนะสมาชิกนะ คือมันเป็นสัจธรรมของโลกใบนี้นะ เจ็บรู้สึกแล้ว โอ้ยผมแทบจะเคซี่นะไป กด อู้หูเทพประยุทธ์นะ ไป เปี้ยง โอ้โหยังไม่ได้นะยังไม่ได้นะเดี๋ยวดูผลประกอบการนิดนึงเริ่มไม่ไหวแล้วนะ เริ่มไม่ไหวแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบตัวแล้วนะครับยี่สิบคูณห้าก็หนึ่งร้อยแล้วนะ เออเดี๋ยวขอไปอีกสักนิดนึงแล้วกันไปอีกสักนิดนึงแล้วกัน ถ้ามันไม่ออกนะผมว่า ก็คงจะ เลิกคุยกันแล้วแหละโอ้เจ้าชายจระเข้ ขอสวยๆขอสวยๆหน่อยขอสวยๆหน่อย ขอสวยๆหน่อยโอ้โห กบเจ็ด เดี๋ยวผมท่าทางต้องไปรีหน้าเกมอีกสักรอบแล้วอ่ะเดี๋ยวไปรีหน้าเกมก่อนนะไม่ไหวละอ่ะเดี๋ยวเป็นทางด้านของคู่แฝดละกันคู่แฝดอันต้าคือน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วผมจะสุ่มให้เหลือแค่ห้าสิบตัวแล้วผมจะพอนะผมไม่ไหวแล้วว่ะ จริงๆสมาชิกผมไม่ไหวแล้วสภาพนี้ทรงนี้ผมว่าเก็บตั๋วกาชาไว้ครั้งหน้าดีกว่าว่ะไม่งั้นเจ๊งแน่นอนสภาพนะ ผมว่าเจ๊งแน่นอนนะอ่ะมาผมจะให้โอกาสทางเกมอีกเพียงแค่สี่สิบใบเท่านั้นนะเพราะว่าผมมีสองร้อยสิบกว่าใบนะใช้เหลือใช้เหลือห้าสิบผมว่าหนึ่งร้อยหกสิบก็สภาพไม่ไหวแล้วนะ อาซูชิหอซาลายนะตอนนี้เกมผมก็เริ่มแหลกแล้วไม่รู้เป็นที่อะไรนะ เอ้ยมาหน่อยเฮ้ย โอ้โห ผมเห็นใจนะบางคนที่มันไม่ได้นะรวมถึงผมนะผมก็เห็นใจตัวเองเหมือนกันนะ โอ้โหทรงนี้ไม่ไหวเลยจริงๆเดี๋ยวขอรีหน้าเกมอีกรอบแล้วกันคือเกมแหลกมากเลยอะ โอ้โหไม่ออกเลยนะอันนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะเป็นทางด้านของตัวฟรีนะครับร่างธรรมดานะก็เหลืออีกยี่สิบตัวสุดท้ายแล้วผมจะเปิดแค่นี้ก็พอแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆคือสงสัยดวงไม่มาแล้วนะโอ้โห ผมอยากจะ crazy มากเลยนะผมไม่ได้อะไรเลยนะเดือนที่แล้วอุตส่าห์เติมไปตั้ง ห้าพัน รูบี้นะ ไม่มีอะไรเลย อู้ ไป เดี๋ยวหน้าต่อไม้อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการรอแบบใจเย็นๆนิดนึงนะ ผมจะแบบใช้ธรรมะเยียวยาจิตใจของผมนะเมื่อจิตเราสงบนะคือเราก็จะดึงดูดรูเดียสกับฟิตมานะไปโอ้โห ฟิตตัวหดไปเยอะเลยนะเมื่อกี้ทรงสภาพนะฟิตจากแบบตัวเท่านี้เหลือแค่นี้ โอ้แถมตัวเหลืองไปเยอะด้วยสงสัยไม่รู้ทำอะไรมานะตัวเหลืองเลยไป ปึ้งรถเข็น ครั้งสุดท้ายและหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้โหหนักจัด ร้อยหกสิบใบ ไม่ออกเลย สภาพนะทางเกม ปึ้งเรียบร้อยหูหนักจัดนะ หนักจัดเลยสำหรับ ไอ ดี หลักนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสิบสอง ตัวไม่มาสักแดงเดียวเลยโอ้โหทุเรศจัดนะ ผมไม่อยากจะพูดคำนี้เลยนะ แต่ทางเกมคือเอาทั้งดาวตกผมเอาทั้งตั๋วกาชาผม ผมว่า จะทนว่ะอ่ะสำหรับใครนะครับที่อยากได้ตั๋วกาชาอยากได้รูบี้นะร้านเจน้ำการค้าพร้อมให้บริการท่านเสมอนะ เติมถูกเติมไวเน้นคำนี้ว่าเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนนะครับร้านเจน้ำการค้านะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับใครที่สุ่มอะไรได้นะครับก็ขอให้โชคดีนะเอ้ยต้องบอกว่าใครที่อยากได้อะไรก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าทีมขอไปพักก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้ว หัวจะปวดสุดจะทนจริงๆกับเกมนี้นะอะบ๊ายบายครับบ๊ายบาย